สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็เช่นเคย ผมก็จะมารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราคายางพาราวันนี้นั้นก็ยังเหมือนเดิม มีปรับตัวเพิ่มขึ้นและก็มีบางชนิดราคาก็ยังทรงตัวนั่นเองครับ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ราคายางพาราดีหรือไม่ดีนั้น ผมก็เคยบอกไปแล้วในคลิปครั้งก่อนๆนะครับ พี่น้องก็น่าจะเคยฟังแล้วนั่นเองครับ เราก็จะมาเริ่มดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ก็คือ ห้าสิบหกบาทยี่สิบสตางค์นั่นเองครับ วันนี้ดีขึ้นปรับบวกขึ้นเล็กน้อย ยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสามบาทยี่สิบสตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม หกสิบสองบาทยี่สิบสตางค์ ราคาวันนี้ทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเก้าบาทยี่สิบสตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี หกสิบบาทยี่สิบสตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ห้าสิบเจ็ดบาทยี่สิบสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบห้าบาทห้าสิบสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา ยี่สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ห้าสิบสองบาทห้าสิบสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด ยี่สิบเจ็ดบาทหกสิบแปดสตางค์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมา สิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบสี่บาทหกสิบแปดสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง สามสิบบาทแปดสิบสองสตางค์ ปรับบวก สิบเอ็ด สตางค์ ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ดบาทแปดสิบสองสตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สามสิบห้าบาทหกสิบหกสตางค์ ปรับบวก สิบสอง สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบสองบาทหกสิบหกสตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบแปดบาทแปดสิบห้าสตางค์ ปรับบวก สิบสี่ สตางค์ ราคาท้องถิ่น สามสิบห้าบาทแปดสิบห้าสตางค์นั่นเองครับ ตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลา ส่วนราคาท้องถิ่นนั้น การซื้อขายราคาจะได้ไม่เท่ากัน จะซื้อขายแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่นั่นเองครับ ก็ขึ้นอยู่กับเปอร์เซ็นต์ยางของพี่น้องคุณภาพยางในกลุ่มนั้นๆ ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็ไม่เกิน สาม บาทนั่นเองครับ และเราก็จะไปดูตารางของตลาด EUDR กันบ้างนะครับ ว่าทิศทางราคาจะเป็นเช่นไร และสุดท้ายก็ตามด้วยราคาตลาดโลกนั่นเองครับว่ายางชนิดไหนตลาดไหนมีการปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไร พี่น้องก็รับชมตามแนวนอนของโทรศัพท์จะได้เห็นชัดเจนนั่นเองครับ